วันนี้นะครับผมจะมารีวิว ชุดคันเบ็ดเบสนะครับ อันนี้เป็นชุดของผมเองครับ ที่ซื้อมา ของ อะไรนะ อันนี้ ยี่ห้ออะไรนะ จำไม่ได้ เป็นหน่วงแม่เหล็กครับ นี่ครับลักษณะ ของ คันเบ็ด นี่ครับ สายเป็นสาย PE ครับ สาย PE Pioneer ครับ รอก 1,500 ครับ เป็นเบสหน่วงแม่เหล็ก คัน 1,759 บาทครับ ใช้คันแพงกว่ารอกครับ เดี๋ยวคันมันหัก <laughs> เหยื่อปลอมเป็นมันมาจากนรกนะครับ ของฟินฟ็อกครับ นี่ครับ คันผมเวทอะไรนะ เวท 20-50 ครับ แค่มารีวิวเฉยๆครับ